วิธีการที่คุณจะบอกคนบนโลกใบนี้ ว่าคุณมีความสามารถอะไร คุณเก่งอะไร คุณทำอะไรได้ดี ด้วยวิธีการพูดเท่านั้น หลายคนทำรายได้มากมายมหาศาลด้วยการพูด โดยเฉพาะบนโลกในปัจจุบันนี้ ในช่วงที่เทคโนโลยีที่มันทันสมัย มีแพลตฟอร์มมากมาย และมีองค์ความรู้มากมายที่เป็นของฟรี รวมทั้งโน้ตฮาวต่างๆ แต่ทำไมหลายคนจึงยังไม่กล้าที่จะพูด หรือพูดได้ไม่ดีพอ นั่นก็คือความมั่นใจค่ะ คนมักจะหาวิธีสร้างความมั่นใจในตัวเอง ด้วยการไปเรียนรู้หลักการพูดต่างๆ ซึ่งมีสอนอยู่มากมาย ซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการเริ่มต้น แต่เชื่อไหมคะว่าหลายครั้งที่เรียนกลับมาด้วยการที่ยังพูดไม่ได้อยู่ดี เพราะสิ่งที่สำคัญต่อการเป็นนักพูดที่ดีได้นั้น คือความมั่นใจในตัวเอง 80% ของการพูดที่ประสบความสำเร็จมาจากวิธีคิดที่เราคิดกับตัวเราเอง ส่วนอีก 20% มาจากวิธีการค่ะ การฝึกความเชื่อมั่นในตัวเองทำยังไง ก่อนที่เราจะไปรู้คำตอบกันนะดิฉันอยากให้ทุกคนได้ช่วยกันคิดสักนิดหนึ่งนะคะว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นนักพูดที่ดี ถ้าคำตอบของคุณคือเงิน มันก็ไม่ผิดนะคะที่เราทุกคนจะต้องการเงิน แต่ถ้าเราเอาเงินเป็นตัวตั้ง มีหลายคนนะคะที่เป็นนักพูดที่ดีแล้วก็พูดเก่งมาก แต่ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ การยืนระยะยาวของความสำเร็จมันมีความสำคัญมาก เพราะความสำเร็จหรือเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณพูดเพื่อต้องการช่วยเหลือผู้คน โดยเอาสิ่งที่คุณรู้ดีที่สุด สิ่งที่เป็นความสามารถ สิ่งที่เป็นทักษะของคุณ สิ่งที่คุณเคยทำประสบความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณเคยทำผิดพลาด แล้วคุณหาทางออก หาวิธีแก้มันได้สำเร็จ มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่มันยิ่งใหญ่สำหรับคุณ มันเป็นประสบการณ์โดยตรงของคุณเองนำมาบอกเล่า เล่าด้วยวิธีการของคุณ และมาจากใจของคุณ นั่นแหละค่ะ คือการสร้างความเชื่อมั่น ทีละสเต็ปในตัวคุณ การเล่าเรื่องของตัวเอง คุณจะพูดมันได้ดีมาก เพราะคุณจะจำมันได้ดี เพราะมันเป็นเรื่องของตัวคุณเองแล้วยิ่งถ้าคุณพูดและถ่ายทอดจากใจ จากความรู้สึกของคุณ ที่คุณประสบกับสิ่งเหล่านั้นมา มันจะทำให้การพูดของคุณประสบความสำเร็จที่สำคัญที่เหนือไปกว่านั้นก็คือ ความสุขในระหว่างที่คุณได้ทำประสบการณ์การพูดครั้งที่หนึ่งอะไรที่คุณพูดได้ดีแล้ว อะไรที่คุณยังพูดได้ไม่ดีพอนำมาปรับในการพูดครั้งต่อๆไป คุณจะกลายเป็นนักพูดที่หาตัวจับได้ยากเลยทีเดียวค่ะ แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่ง สิ่งที่คุณพูดและทำได้ดี มันจะทำเงินให้กับคุณเองค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมเซฟไว้และแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะคะ